สวัสดีสวัสดีทุกคนนะ วันนี้ก็จะมา สอนเล่นMarjaกัน เพราะว่า มันเป็น mage ตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างโกง แต่ว่าไม่ค่อยได้มีใครเล่น วันนี้ก็เลยจะมาสอนเล่นMarjaกัน เพราะว่า คือมันยืนได้นานแล้วก็ตายยาก ก็ไปดูไอเทม rune กันนะ อันนี้ก็เป็นไอเทมนะ ไอเทมก็จะออกเป็น รองเท้า CC Agony ตัดเลือด แล้วก็ ผมออกเป็นไกอาเพราะว่าไกอามัน ฟื้นฟูเลือด แล้วมันจะโกงมากเมื่อเล่นกับMarjaมงกุฎแล้วก็ สุดท้ายก็แล้วแต่แต่คนจะเล่นนะ เล่นเป็นหอก slow ก็ได้ เป็นเจาะเกราะก็ได้ หรือว่า ถ้ากลัว แบบกลัวตายก็ออกเป็น Arctic Orb แล้วก็ถ้าป่าเป็น mage อะก็อยากช่วยป่าก็ออกเป็น Soaring Aura ลดเกราะเวทให้เพื่อนก็ได้นะ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วน rune ก็เป็น rune mage ทั่วไปเลยก็เป็น Desolate Spirit Stain เว้ยพูดติด ก็ประมาณนี้แหละ rune mage ทั่วไป พลังแฝงของMarja Marjaผมส่วนตัวนะ เล่นเป็น Holy Thunder เอาลด ulti กับเจาะเกราะเวทมา แล้วก็เอา Mark of Frost มาก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นฮิวก็ได้นะ ก็ผมก็ใช้ประมาณนี้แหละ ส่วนสีแดงก็จริงๆใช้เป็น Gunslinger ก็ได้นะ แต่ผมใช้เป็น ไฟ โอเคก็ ไปดูวิธีเล่นกันเลย โอเค คราวนี้ก็เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะ ก็ตอนนี้ผมค่อนข้างจะเล่นยากนะ เพราะว่า เลนกลางเป็นมาแกงก้านี่แหละ มันก็เลยจะ เล่นได้ค่อนข้างยาก เพราะว่า passive ของมาแกงก้ามัน เป็นตัดเลือดกับลดเกราะเวทก็ผมก็แพ้ทาง ถ้าเจออย่างนี้ในเวลาจะไปเล่นกันนะ ก็ พยายามเล่นกับเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่า เราสู้มาแกงก้าไม่ได้อยู่แล้ว ช่วงต้นเกม ถ้าต้นเกมเรารอดได้ก็ ต้นเกมไม่เสียเปรียบหนักนะ ก็ เราก็สามารถ late game แล้วก็เกิดได้นะ เนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยผมโดนมาแกงก้ากดยับเลย ผมก็เลยต้องรีบ เก็บ ก็ อัพ skill 2นำนะ ถ้าตานี้ผมค่อนข้างเสียเปรียบ เพราะว่า skill 2มันดูดเลือดได้ไง โกงมาก ก็ นี่นะครับผมลงมาเล่นกับไวโอเลต มาช่วยกดดันเลน แล้วก็ ตอนนี้ต้องเล่นกับเพื่อนจริงๆ แต่ว่า ตานี้มาเกงก้าก็ได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่ามันมีเวเลสแล้วทีมเรามีเวเลสด้วยไง คือผมหยิบMarja first pick ไป อันนี้บอกก่อนเลยว่าเล่น rank ก็อันนี้เก็บ first blood ไปแล้ว ก็ กดได้อยู่ เพราะว่ามาเกงก้าลงมาช้าด้วย ก็ต่อจากเมื่อกี้นะมาเกงก้า มัน ตัดเลือดไง แล้วเวเลสมันก็ passive Buddy Kick มันก็ดูดเลือดได้ ก็ ค่อนข้างเสียเปรียบอยู่นิดนึงนะ แต่ว่าตอนนี้ก็แค่ช่วงต้นเกมนะ เพราะว่า late game เราเล่นได้ เรามีไวโอ มีมูราด ก็แล้วก็มี CC Gilder ก็ กิลเดอร์ตอนนี้เล่นดีมาก ก็ต้องตอนนี้ก็ต้องพยายามเล่นกับเนี่ย เห็นไหมแล้วทุกคนว่า Marja มันแทบจะไม่ต้องกลับบ้านถ้าตาเนี้ยผมอัพ skill 2นำ จริงๆก็อัพ skill 2นำนั่นแหละ ถ้าอยาก ยืนให้นานก็2นำ แต่ถ้าอยากทำ slow ให้เพื่อนก็อัพ skill 1นำนะ มันก็แล้วแต่คนเล่นด้วยแหละ ก็ ค่อนข้างเล่นได้ ถ้าไม่มีมาเกงก้า คือตัวที่ Marja ที่ผมรู้สึกเล่นเจอแล้วไม่ชอบก็ เล่นกลางนะผมไม่ชอบอเลเตอร์กับมาเกงก้าสองตัวเนี้ยที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นปัญหามากที่สุดเวลาเล่น Marja นะ ว่าผมเล่นหลายตาแล้วเจอสองตัวเนี้ยเล่นไม่ได้ เพราะว่าอเลเตอร์มันล็อก ulti ไง คือผมหนี ulti ไม่ได้ มันก็เวเลสชงสวยชงให้เวเลสสวยมาก สบายเลย ก็ผมก็ต้องตีมังกรนะ เพราะว่า ต้องรีบทำให้เงินนำเพราะว่ามาเกงก้ามันต้นเกม ปัญหามาเกงก้าคือปัญหาตอนเนี้ย แต่ว่ามันผมไม่อยากสู้ กับมาเกงก้าผมก็เลยต้องถอยไปก่อน ว่าดูแล้วมันน่าจะไม่เอามังกรต่อ ผมก็เลยกลับไปเล่นกับเพื่อน ตอนนี้ผมต้องเล่นกับเพื่อนจริงๆเพราะว่าเล่นคนเดียวไม่ได้ ก็เลยต้องเล่นกับเพื่อน เนี่ยกิลเดอร์ล็อกสวยมากครับ แล้วผมก็ใบให้เพื่อนปุ๊บ ช็อตนี้สวยมาก คือ ulti Marja มันเป็นอมตะไง แล้วก็ไม่เป็นเป้าหมายศัตรู ไม่โดนสถานะอะไรด้วย แล้วตอน ulti ลงเสร็จปุ๊บ มันจะใบให้เพื่อน คือถ้าช็อตไหนอยากช่วยเพื่อนก็แบบ ulti พุ่งเข้าไปเลย เราไม่ต้องกลัวตาย ถ้าเกิดเกมเรานำ ก็ไปใบให้เพื่อนทำจังหวะสวยๆ คือตัวพิ้วๆอ่ะ แล้วโดนสมมติแบบมีกิลเดอร์อย่างเงี้ยแบบหูล็อกสวยแล้ว ใบแล้วพวกนาคอสอ้อยตัวพิ้วๆอะไรเงี้ย โดนใบไปไม่ออก แล้วมีกิลเดอร์อีก ถ้ากิลเดอร์เล่นเล่นดีๆนะ ก็สบายเลย ต้องพยายามเล่นไป นี่ผมก็ พยายามเรียกเพื่อนมามังกรก็ตีมังกรไป เพราะว่า ต้นเกมมาแกงก้ามันค่อนข้างโกง เพราะว่ามัน passive มันลดเกราะเวทกับตัดเลือดนี่ไง ผมก็เลยต้องรีบฟาร์มให้ได้มากที่สุด แต่ว่ามาเกงก้าแย่งมังกรไปได้เฉยเลย ก็เลยเงินแต่เงินก็ยังนำอยู่นะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเสียเปรียบเพราะ buff มังกรนั่นแหละ ช็อตต่อไปนี้เป็นช็อตที่ผมตกใจมากแล้วก็ประมาทด้วย ตอนนี้ผมประมาทไปหน่อย ไม่ได้กด Arctic Off แล้วก็ ไม่คิดว่า มอทอสจะตามขนาดไหนแล้วก็นี่ช็อตนี้กิลเดอร์ล็อกสวยมากตานี้ ผมแบบรู้สึกถูกใจกิลเดอร์คนนี้มากเลย แต่กิลเดอร์ก็ตายไปแล้วนะ เนี่ยมาเกงก้าถ้าผมยืนอยู่คนเดียวกับมาเกงก้าผมจะพยายามไม่เล่นนะ ถ้าเจอมาเกงก้าก็ผมก็จะพยายามเล่นกับเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆก็แบ่ง creep ให้เพื่อน Marja มันเล่นกึ่งแทงได้ไง คือ Marja มันไม่ต้อง damage จ๋าอะไรขนาดนั้นคือ มันเป็น mage ที่เป็นกึ่งแทง ผมจะ กึ่งแทงคือมันจะ พูดว่าไงเดียคือมันไม่ค่อยตายไงนี่ช็อตนี้ผมหิวป้อม แล้วมันมาผมไม่คิดว่ามันจะมาเยอะ ขนาดนี้ แล้วผมก็รีบใช้ ulti ไปด้วยเสียดายมาก แล้วลิงก็ทุบ แล้วผมก็ตายอีกรอบหนึ่ง ก็ พลาดหนักมากช็อตนี้ รู้สึกผิดต่อทีม ก็มาต่อ คือถ้า Marja ได้ ของคือผมจะออก เวทที่มันได้แทงพวกอโกนี่เพราะว่ามันได้ ถึกด้วยไง ตัดเลือดก็ได้ถึกได้เลือดเพิ่มด้วย คือ Marja มันไม่ต้องการ damage ขนาดนั้นเพราะว่า คือมันเน้นแบบ นัว fight อ่ะ คือถ้านัว fight มันก็ยืนนานๆแล้วฝั่งนั้นก็ตายไปเองเลย แล้ว passive ก็ปรับขึ้นมาใหม่ด้วยคือผมรู้สึกว่ามันโกงมากจริงๆโกงมาก ก็ได้มังกรไป ก็กลับมาได้เปรียบ นิดหน่อย นี่มาเกงก้า แค้นมาก ใช่ไหมผมสู้มาเกงก้าไม่ได้เลยพิษมันแรงด้วยแหละ นี่ก็ ulti หนีได้ก็ข้อดี Marja นะคือมันเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดี ถ้าตาไหนไม่เจออเลเตอร์หรือ Marja นะก็ เล่นคนเดียวค่อนข้างได้เยอะกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ผมต้องพึ่งทีม แล้วผมก็ต้องพยายามแบบ คือไงดีแบบ พยายามป่วนไปเรื่อยๆ Marja มันเน้นป่วนอ่ะ ก็มันก็มาเป็นแบบเป็นมาสายมะเร็งอ่ะ แบบ คือมันไม่ค่อยทำอ่ะมันคือค่อยๆต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ตายหมดอ่ะ คือมันมีใบมันมีสโลมันมี ดูดเลือดศัตรู โอ้ ว่าโกงมากแต่ว่าทำไมก็ไม่รู้คนไม่ค่อยเล่น เนี่ยดู เนี่ยใบให้ศัตรูเนี่ยใบไปเลยตายเลย ดูเป็นไงดูดเลือด skill 2ดูดเลือดไปเรื่อยๆพยายามรักษาระยะเอาไว้ นี่ เก็บหมดตี้ เป็นไงนะ ก็เราเริ่มได้เปรียบมาแล้วเพราะว่ามาเกงก้าต้นเกมมัน นี่ก็ต้นเกมนี้เลย มาเกงก้า คือเขาไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยตามผมเลยผมก็เลยค่อนข้างเล่นได้ ก็ดันป้อมไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้แหละ ดันไปเรื่อยๆ ก็เราต้องคือเราเอาตัวรอดได้ก็จริงแต่ เล่นMarjaอย่าประมาทผมอันนี้ขออย่างเดียวเลยเล่นMarjaอย่าประมาทเหมือนตอนช็อตลิง ตอนที่ผมจะลอยป้อมล่างคืออย่าประมาท Marjaมันเอาตัวรอดได้ก็จริงแหละแต่ว่า อย่าประมาทก็พอ นี่เป็นไง คือผมไม่ต้องกลับบ้านบ่อยขนาดนั้นตอนนี้ผม ตายแค่2 รอบแต่นอกจากนั้นผมก็แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย เนี่ยครับเห็นไหม คือพยายามรักษาระยะแล้วก็ skill 2ดูดเลือดไปเรื่อยๆ แล้วก็มันเอาตัวรอดได้ด้วยไงเพื่อนตายหมด จะสังเกตว่าMarjaมันจะเลือดไม่ค่อยลดเลย ถ้าได้ไกอาเกาะ เขียวเมื่อไหร่ปุ๊บไกอาปุ๊บ มันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่า คือมันฮิวเลือดแล้วก็กันเวทด้วยไงคือ มันคุ้มมากถ้าออกแบบเจอแบบตัวแบบมาเกงก้าคือมันได้เกาะเวทด้วย มันก็พอกันได้ แล้วก็ได้เลือดด้วย นี่แหละข้อดี ก็พยายามออก ต้องออกกึ่งแท้งแหละมาจ้า หรือไม่ก็ออกเป็นแบบพวกหอก slow ชิ้นสุดท้ายก็ได้นะถ้าเกิดแบบอยากจะ slow ให้ทีมจริงๆนี่ก็ดูครับ ก็เล่นกับเพื่อน ถึงมาแกงก้ามันก็จะ ตอนนี้ก็ทีมได้เปรียบอยู่แต่ก็ ตอนนี้ผมเล่นคนเดียวไม่ได้จริงๆก็เลยไม่ได้มีช็อตเล่นคนเดียวเลย ก็ต้องเล่นกับเพื่อนเอาไว้ก่อน นี่ก็ แวนก็ตีก็ไม่เข้าเท่าไหร่ก็ดูดเลือดกับ creep ก็ได้นะMarja พยายามดูดเลือด เนี่ยดูดเลือดจุ๊บเด้งมา300แล้วก็เผาอาโกนี่เผาก็ มันก็ยืนได้นานแล้วก็ป่วนดีมันค่อยๆตอดไปเรื่อยๆมันตอดแต่ไม่ได้แรงเหมือนพวก เลสพวกนี้ เพราะตัวที่ผมคิดว่าMarjaชนะทางนะ ก็พวก mage แบบพวกเลสพวกซาต้าตัวที่มันต้องเน้น combo อ่ะ คือเรากด ulti ปุ๊บ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้เลย แล้วก็ใบได้ด้วย ก็พวกนี้แหละที่Marjaชอบ แบบอยากเจอ ก็พวกเลสพวกซาต้านี่แหละ เพราะมันเอาตัวรอดได้นี่แหละMarjaนี่ได้ไกอา standard แหละ ก็ผมก็จะออก Spooky Mask มาเจาะเกราะเพราะว่าชิ้นสุดท้ายตานี้ผมอยากได้ damage เพิ่มหน่อย คือผมแค้นมาเกงก้าแหละพูดตรงๆผมอยากได้ damage เพิ่ม ก็ออก Spooky Mask มาช่วยได้ คือผมจะเวลาผมจะออกStaff of Nu ผมจะออก เป็น อะไรนะ ผมจะออก Spooky Mask มาก่อน แล้วก็ออกมงกุฎ เพราะว่ามาเร่ง damage มาเร่งพลังเวท หลังจากนั้นก็ออก Staff เวลาผมจะออก ผมก็จะออกอย่างนี้ตลอดแหละ นี่ก็ จบเกมแล้ว ก็เกมค่อนข้าง ก็จะว่านานก็นาน 18 นาทีก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณจริงๆที่มาดู ก็นี่ก็เป็น stat นะ รับ damage 20 แล้วก็ทำ damage 20 นะ